เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรอยู่ในซาลาเปาเนี่ย ฮะ ระวังแตก เออ
ซาลาเปาจ้าซาลาเปาหมูสับจ้าจะมีซาลาเปาหมูสับหมูแดงมีซาลาเปาหลายแบบมากเลยนะจ๊ะไส้หมูสับเนี่ยก็นุ่มนุ่มมากเลยนะจ๊ะนี่ซาลาเปาน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยจ้า
วันนี้กินไหมลูกเนี่ยซาลาเปาที่หนูชอบอะกินไหม
กินค่ะแม่
เฮ้ย วันนี้ ลูกฉันจะกินเอาเหมือนเดิมสองลูก
อ้าวสวัสดีค่ะมาอุดหนุนอีกแล้วเหรอหนูอ่ะสองลูกเหมือนเดิมนะคะป้า
จ้าสวัสดีจ้า เอาสองลูกเหมือนเดิมจ้า
เอาหมูสับสองลูกเหมือนเดิมนะจ๊ะ
จ้าจ้า
จ้า บอกแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าซาลาเปาหมูสับร้านฉันอะอร่อยอร่อยมากไหมจ๊ะหนู ไส้หมูเนี่ยนุ่มมากเลยนะจ๊ะป้า
โอ้ยใช่เลยอ่ะหมูสับเนี่ยนุ่มละลายในปากเลยอ่ะ
เอ๋เป็นไงล่ะบอกแล้ว
ของหนูนี่อร่อยจริงๆอ่ะ
สูตรร้านหนูอ่ะเด็ดมากป้า อ่า ยี่สิบบาทเหมือนเดิมค่ะ
จ้าจ้ายี่สิบบาทจ้า
อ่านี่ค่ะขอบคุณค่ะไว้มาอุดหนุนใหม่นะพรุ่งนี้บ๊ายบาย
อ่านี่จ้า โอ้เนี่ยหนูอะชอบเลยเนี่ยอ่ะ
อ่ะ ขายอะไรจ๊ะ
อ่ะ อ๋อสวัสดีค่ะซาลาเปาจ้ามีซาลาเปาหมูสับหมูแดงซาลาเปาหมูสับร้านหนูเนี่ยเนื้อนุ่ม
นี่ซาลาเปา
ร่วนมากละลายในปากเลยนะคะใช่ค่ะคุณนา
เหรอ โอ้ อร่อยแน่เปล่าไม่รู้สะอาดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
อร่อยแน่ สะอาดมากนี่ดูสิคะลูกค้าประจำฉันเพิ่งเดินไปค่ะนู่นเห็นไหมคะเขามาหาลูกมากินทุกวันเลยนะคะลูกเขาก็บอกว่าอร่อยมากคือบอกว่าซาลาเปาหมูสับร้านหนูเนี่ยอือหือเด็ดมาก
อ๋อ อืมอืม แหมขายของเก่งนะแม่ค้าเนี่ยลูกเท่าไหร่จ๊ะ
อุ๊ย ลูกละสิบจ้าสองลูกยี่สิบจ้า
อ๋อ อ๋อแหมไม่ต้องคูณให้ก็ได้จ้ะอ่ะอ่ะงั้นเอามาลองชิมลูกหนึ่งก่อนก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะคุณป้า
เอาแบบ
คุณพี่
เอาแบบไหนอ่ะเอาเอาหมูอะไรนี่หมูอะไรจ๊ะ
หมูสับเอาหมูสับค่ะ
เอาหมูสับหมูสับหมูสับแบบนี้
เอาซาลาเปาหมูสับนะจ๊ะ
จ้ะเอาลูกหนึ่งก่อนสิบบาทใช่ไหม
อ่า ลูกหนึ่งก่อนสิบบาทค่ะ
โอ้ยไม่มีเหรียญสิบเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อน
จะให้ทิปก็ได้นะคะ
เดี๋ยวชิมก่อนแล้วถ้าเกิดอร่อยเนี่ยเดี๋ยวจะได้ซื้อเพิ่มโอ้โหตายละทุลักทุเล
อุ้ย อ่ะนี่ค่ะเชิญค่ะ
ชิมเลยนะ
เชิญรับประทานให้อร่อยค่ะเขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยปะเนี่ย โอ้ยกลิ่นดีนะ
ใช่
อุ้ยโอ้โห หมูเยอะนี่
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ห่วงใจนี่รับมาจากไหนเนี่ย
อุ้ยไม่ได้รับมาทำเองค่ะ
ทำเองเหรอ
ใช่ค่ะทำเองค่ะ
อ๋อแหมนึกว่ารับมาแบบพวกฟรีซแล้วเอามา
ไม่มีทางเราทำเองสดๆร้อนๆทุกวันค่ะทำใหม่หมดเลยไม่มีแบบว่าของค้างคืนแน่นอนค่ะป้า
อ่าเดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ค่ะพี่
ชิมดู หืม นุ่มมากเลยอ่ะ
อ่าใช่แล
อืม้ไส้ก็นุ่มแป้งก็นุ่มหืมเหมือนกับว่าละลายในปากใช่ไหม
ว ค่ะ หนูบอกแล้วเป็นไงคะ
อืมอร่อยแบบนี้ต้องซื้อไปฝากคนที่บ้านอ่ะเอาหมูสับห้าหมูแดงห้าจ้ะใส่ถุงเลยจ้า
ยี่สิบลูกเลยเหรอคะรอสักครู่นะคะคุณนา
จ้าจ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าเนาะ ได้ยังจ๊ะ
นี่ได้แล้วจ้ะซาลาเปาสิบล
อ่าสิบูลูกร้อยหนึ่งนะจ๊ะ
ก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอร่อยมากเลยอะเนี่ย
แหม ซื้อเยอะขนาดนี้ไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
อืม อร่อยมากเออเออเอออะไรเนี่ย
อ่ะ นี่ไอ้กล่องกระดาษที่สั่งได้แล้ว
เออขอบคุณจ้าไอ้หนุ่มขอบคุณนะ
โอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เอาเอามาทำอะไรเยอะแยะจ๊ะเนี่ยขายซาลาเปาต้องใช้กล่องกระดาษด้วยเหรอ
เออเอาเอาเอามาให้หมาที่บ้านนอนหมาที่บ้านเนี่ยเป็นโรคบอกว่าเฮ้ยนอนที่เบาะไม่ได้ต้องนอนที่ลังกระดาษเขาชอบมากเลยค่ะจะได้แท้ไปด้วยได้ <laughs> ว้าย
โอ๊ยตายแล้ว
อุ้ย เอ้ยโอ้ยเออคุณคุณ
โอ้โห นี่เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วย
คุณน้าช่วยเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยนี่บอกหมาระวังแตกนะจ๊ะเอาไปลองนอนเนี่ยระวังแตกพัสดุเขาบอกไว้
ค่ะค่ะค่ะอ่ะขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้นะแล้วพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะเออขอบใจขอบใจ ขายหมดตั้งแต่ครึ่งวันเลยกลับไปทำซาลาเปาเพิ่มดีกว่า อืออ่า เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า ได้เวลาทำซาลาเปาแล้วอ่า อ้าวแช่ไปเลยแช่ไปเลย อุ้ยถึงฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเฮ้ยอ่าลงไปสิจ้าลงไปสิจ้าเออแช่น้ำเลย อืม เรียบร้อยเท่านี้ก็น่าจะพอสำหรับวันนี้แล้วแหละไหนดูซิเปื่อยหรือยังอุ้ยกำลังได้ที่เลย อ่า สับเลย ได้แล้วแหละ หมูสับสูตรนุ่มละลายในปากไง อ่าเอาเลยเอาเข้ากะละมังเลย อ่าเอาใส่เอาใส่เอาใส่ หุย <laughs> อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงรสหมูไปหน่อยเผื่อคนจะคิดว่ามันไม่ใช่หมู แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่หมูนี่นะ <laughs> เอาใส่ไปหน่อย อุ๊ยมีความเหมือนหมูขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ยอืม หมูสับสูตรนุ่มละลายในปากเคล็ดลับเราก็เป็นอย่างนี้แหละ มาใส่น้ำตาลลงไปสักนิดนึง อ่าโรยน้ำตาลโรยน้ำตาลโรยน้ำตาลให้หมูมันมีความหวานปลายลิ้นนิดนึงอ่าคลุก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  เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยขาวป่นลงไปหน่อย อ่า โอ้ยแค่นี้พอแค่นี้พอ มาคลุกเลย อืมอุ้ยห่อเหมือนหมูสับขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ย <laughs> สุดยอด อ่าทีนี้ก็ใส่ซอสลงไปหน่อย ช่วย หุยแค่นี้กินก็เหมือนหมูสับมากขึ้นไปอีกแล้ว ชุบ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 ไว้สีเริ่มเหมือนแล้วสีเริ่มเหมือนแล้ว ใส่ซอสหวานลงไปเพิ่มอีกหน่อย ชวง อ่า จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยอืมหอมแค่นี้เราก็เอาไปห่อแป้งเอาไปนึ่งก็พร้อมขายสำหรับวันพรุ่งนี้แล้ว อ้าวลาลา ยืดจึงอ่า ซาลาเปาจ้าซาลาเปาหมูสับสูตรดั้งเดิมจ้าซาลาเปาซาลาเปาจ้าซาลาเปาหมูสับหมูแดงจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเจ
นี่นี่อร่อยมาก เมื่อวานซื้อไปนะ ทุกคนในบ้านชอบกินมาก
เป็นไงล่ะคะหนูบอกแล้วค่ะเจ๊
ใช่ นี่นี่เจ๊จะถาม หมูหนูทำยังไงอะทำไมหมูนะ มันนุ่มแบบละลายในปากไปเลยนะ
ทำยังไงก็เทส่วนผสมแล้วก็คลุกๆไงคะ
นี่นี่ เออ ไม่ไม่มันอร่อยมาก นี่คิดค้นสูตรเองเหรอ
อ๋อเป็นสูตรของเอ่อบรรพบุรุษหนูค่ะเป็นสูตรอาม่าค่ะ
อ๋ออาม่าเหรอ
ตกทอดมาแบบอุ้ยหลายสู่รุ่นสู่รุ่นมากเลยค่ะจนมาถึงรุ่นหนูแต่หนูก็จะให้รุ่นหนูรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนค่ะ
ดีมากเลยเพราะมันอร่อยมากควรจะอนุรักษ์ไว้นี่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 
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เอายี่สิบลูก
ได้หุ้ยยี่สิบเลยเหรอคะอ่าได้เลยจ้ะรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณนาย
ยี่สิบใช่ใช่ อ่า โอ้ดูสิน่ากินมากเลยนี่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 ขอกินตรงนี้ลูกนึงเลยได้ไหม
อ่า อุ้ยงานลูกนี้หนูแถมให้เลยค่ะ
อ่ะ แถมเหรอเอ้ยดีมากเลย
อ่า เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหนี่โอ้ทะลุเลย
อ่า อุ้ย <laughs> ไม่จะหั่นให้หยิบไปได้ง่ายๆไงคะ
คีบดีๆสิจ๊ะ อ๋อ โอเคโอเคอ่ะใส่ถุง
อ่ะทิ้งได้เลยนะคะทิ้งเดี๋ยวตัดทิ้งได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรใส่ถุงใส่ถุงอุ้ยนี่
โอเคค่ะ
อร่อยจริงๆอ่ะ อืมหมูนุ่มละลายในปากมาก
บอกแล้ ว
คีบเลยคีบเลยยี่สิบนะอันนี้ไม่นับนะ
ค่ะค่ะ ไม่นับค่ะ
โหอร่อยมาก อืม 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอ้ย เฮ้ยอะไรอยู่ในซาลาเปาเนี่ย ฮะ ระวังแตกเฮ้ย คุ้นๆอ่ะ
เออ อะไรเหรอคะ
มันไปอยู่ในซาลาเปาได้ยังไงฮะเนี่ยเฮ้ยแล้วมันคุ้นๆมากมันคุ้นมากมันคุ้นมาก
โอ้
กล่องกระดาษมาแล้วจ้า
ทำไมตอนนี้ กล่องกระดาษ ระวังแตก เหมือนกันเลยอ่ะ
ฮะเจ๊อย่าเข้าใจหนูผิดนะคะ หนูอ่ะไม่ได้เอาลังกระดาษมาแช่น้ำให้เปื่อยแล้วก็เอามาสับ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 แล้วก็ใส่ผงละหมูรสดี แล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆ หนูไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะคะ
อืมอืมแฉตัวเองซะหมดเปลือกเลยนะ บอกสูตรมาหมดเลยสูตรอาม่าน่ะเออเออ นี่แสดงว่าที่เจ๊กินเข้าไป
เจ๊กินกระดาษครับ
เจ๊กินกระดาษเจ๊กินกระดาษเหรอ
แบบนี้ แบบนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
เจ๊ต้องไปโรงพยาบาลไปล้างท้องด่วน
อ้าวแล้วกระดาษนี้ทำไงอ่ะ เอาไปกินเองก็ได้แกแงะเลยเนื้อแกะกันลูกอ่ะ